สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินใกล้กับถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด เส้นนี้เลยค่ะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด นะคะ เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น เข้าไปยังถนนสาธารณะเส้นนี้เลย สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ที่ดินของเราค่ะ เนื้อที่ หก ไร่ สิบเอ็ด ตารางวาปัจจุบันเป็นที่นานะคะ อยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ถนนตรงนี้เข้าออกสะดวกนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลย ใกล้ร้านค้าร้านอาหารค่ะ ที่ดินเป็นที่นาแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ มีวิวภูเขาสวยๆด้วยนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ ก็จะมีบ่อน้ำตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดิน แต่ไม่ใช่บ่อน้ำที่อยู่ในเนื้อที่ของที่ดินของเรานะคะส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นถนนเข้ามายังหน้าแปลงที่ดินของเราเลย เป็นถนนที่ดินที่อยู่เป็นถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ที่ดินเป็นที่นาค่ะ ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้เลยนะคะ ดูผังที่ดินจะชัดเจนกว่า เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ เป็นที่นาตรงนี้เลย ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านเป็นบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศกันค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะใกล้กับวัดหนองมะค่า โรงเรียนวัดหนองมะค่า ตลาดนัดนะคะ เพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นถนนสาธารณะอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเราเป็นถนนดินนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำ บรรยากาศดีอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ มองเห็นถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด เลยนะคะ ปากทางเข้ามีร้านค้าร้านอาหารค่ะ หาของทานสะดวกสบายเลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่นาใกล้กับถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด นะคะ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงตัวเลือกเลยนะคะ ที่น่าสนใจสามารถนัดชมแวะชมได้ทุกวันเลยค่ะ ผังที่ดินนะคะ ตามที่ดีมแนบไว้เลยเนื้อที่ หก ไร่ สิบเอ็ด ตารางวา ขายไร่ละ ห้าแสน บาทค่ะ แนวเขตด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็จะติดกับไร่อ้อยเลยที่ดินของเราเป็นที่นาตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตามผังที่ดินเลย ส่วนด้านข้างของที่ดินค่ะ ก็จะติดกับแนวพงหญ้านะคะ ตามที่ดินชี้อยู่เลยนี่ค่ะ ด้านข้างของที่ดินฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ ส่วนด้านหลังติดไร่อ้อยของเพื่อนบ้าน ด้านข้างฝั่งทางทิศตะวันออกก็จะเป็นแนวของคันนาเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าฝั่งทางทิศใต้ตรงที่ดีมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรค่ะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเลย ติดกับเพื่อนบ้านค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน วิวภูเขาสวยเลยค่ะ นี่ค่ะแนวเขตของที่ดินค่ะ เป็นแนวคันนาตรงนี้เลย อยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ ด้านหลังก็เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้าน ฝั่งทางทิศใต้มองเห็นวิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ จากกรุงเทพเริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินค่ะ เพียง เก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจากที่ดินไปยังโรงพยาบาลโพธาราม ที่ว่าการอำเภอโพธารามค่ะ เพียง ยี่สิบสาม กิโลเมตร วิวโล่งกว้างนะคะ ทางทิศเหนือก็มองเห็นทิวภูเขาด้วย ที่ดินอยู่ในเขตชลประทานนะคะ แหล่งน้ำดี บริเวณรอบๆแถวนี้ส่วนมาก ชาวบ้านก็ทำนากัน เป็นที่อยู่อาศัยกันค่ะ มีไร่อ้อยก็จริง แต่จะไม่มีการเผาอ้อยนะคะ จะมีแค่บางแปลงค่ะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชน เผาอ้อยไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนทางทิศใต้ของที่ดินเรานะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาลูกนี้เลย วิวโล่งกว้างบรรยากาศดีค่ะ ไม่มีฟาร์มนะคะ แถวนี้ อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวเลย นี่ค่ะ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ตามที่ดีมชี้อยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของที่ดินก็จะมีต้นมะขวิดนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าแปลง ด้านข้าง นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆมีเพื่อนบ้านเลยค่ะ จากที่ดินนะคะ ไปยังวัดเขาช่องพาน ถ้ำค้างคาวร้อยล้านนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของราชบุรีเราเลย เพียง สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หรือว่าจากที่ดินไปยังอุทยานหินเขางูนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลเมตร หรือว่าไปยังตัวอำเภอสวนผึ้งนะคะ เพียง ห้าสิบห้า กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนบ้านด้านขวามือเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกันเลยค่ะ บรรยากาศดี ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ เป็นที่นาใกล้กับถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ วิวภูเขาสวย ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้เลยค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินโซนจังหวัดราชบุรีอยู่หรือว่าเป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่านัดชมที่ดินกับดีมได้ทุกวันเลย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ